บันดาลใจจากเมนูของคนอังกฤษนะครับ Fish and Chips นะครับเป็นเมนูยอดนิยม จุดเด่นของเมนูนี้คือตัวแป้งที่เอาไปชุบกับปลานะครับตัวแป้งของเขาจะค่อนข้างฟู แล้วก็มีรสที่เป็นเอกลักษณ์นะครับเพราะว่าเขาใช้เบียร์ครับแต่เราจะมาปรับสูตรนี้ให้เป็นสูตรบริสุทธิ์ไร้มลทินนะครับโดยแทนที่เบียร์ด้วยรูทเบียร์ซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่เด็กๆก็ชอบดื่มและก็รับประทานกันนะครับเมนูนี้มีชื่อว่า Fish and Chips Root Beer ครับและส่วนประกอบหลักทั้ง 5 ของเราก็คือปลากระพงขาว เฟรนช์ฟรายสำเร็จรูป แป้งชุบทอดสำเร็จรูป รูทเบียร์แล้วก็ซอสพริกครับ ตั้งน้ำมันสำหรับทอดเตรียมไว้เลยนะครับประมาณ 180 องศาเซลเซียส หลังจากนั้นเราก็โรยเกลือและพริกไทยที่ชิ้นปลาทั้งสองด้านนำไปเคล้ากับแป้งชุบทอดสำเร็จรูปเคาะแป้งส่วนเกินออก แล้วก็พักปลาไว้ครับ แป้งที่เหลือนะครับเราก็จะมาผสมกับรูทเบียร์ครับ ค่อยๆใส่ลงไปนะฮะคุณผู้ชม จะได้คนได้ง่าย แป้งไม่เป็นก้อน อยากจะปรุงรสมากกว่านี้ ให้มีรสเผ็ดๆ ก็จะใส่ปาปริก้าลงไปก็ได้นะครับ แต่วันนี้คนเอาง่ายๆ ส่วนประกอบน้อยๆไว้ก่อน ตีแป้งให้เข้ากันดีนะครับ ตอนนี้น้ำมันของผมก็ได้ที่แล้วนะครับ เราใช้น้ำมันที่อุณหภูมิประมาณ 180 องศาครับการที่เราทอดในกระทะที่เป็น non-stick ข้อดีก็คือว่าเราไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะใช่ไหมฮะ บางทีเนี่ยตัวแป้งถ้าเกิดเราใช้กระทะสเตนเลสเนี่ยเขาอาจจะติดตรงก้นกระทะได้นะครับ เวลาที่ใช้ non-stick ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องที่ว่าตัวปลาของเราหรือตัวแป้งเนี่ยจะไปติดตรงก้นกระทะนะครับ ที่สำคัญนอกจากใช้งานง่ายแล้วก็คือว่าเขายังทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับเอาแล้วล่ะเอาชิ้นปลานะครับมาชุบในแป้งนะฮะ ชุบเยอะๆครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นพระเอกของเรานะครับ ด้วยวิธีการเดียวนะครับคุณผู้ชมสามารถใช้กับกุ้งใช้กับปลาหมึก หรือสำหรับคนที่ทานมังสวิรัติก็สามารถใช้กับเมนูผักก็ได้นะครับเราจะทอดแครอททอด มะเขือม่วงทอดซูกินี่ได้หมดเลยนะครับเพื่อให้แป้งสุกดีนะครับเราทอดด้านละประมาณ1นาทีครับ เวลาที่ใช้ก็ขึ้นอยู่กับความหนาของปลาของเราด้วยนะครับวันนี้ปลาของผมค่อนข้างจะบางไม่ต้องนานมากนะครับอันนี้ ใช้ได้แล้วแน่นอนครับก็นำปลาขึ้นมาพักบนตะแกรงครับ สำหรับมันฝรั่งนะฮะเฟรนช์ฟรายคุณผู้ชมไม่ต้องคิดอะไรมากเราซื้อแบบแช่แข็งมาครับทำงานง่ายที่สุดแล้วเวลาที่ซื้อแบบแช่แข็งมาไม่ต้องเอามาเรียกว่า defrost หรือละลายน้ำแข็งก่อนนะครับเพราะว่าเขาจะกรอบมากเลยนะครับถ้าเผื่อเราทอดเขาตอนที่เขายังเย็นๆอยู่ครับ ระหว่างที่เฟรนช์ฟรายยังร้อนๆนะครับ โรยเกลือลงไปเล็กน้อยครับและอย่างที่บอกนะครับว่าปลารูทเบียร์ของเราสูตรนี้ผมจะเสิร์ฟกับซอสพริกครับ น่ารับประทานมากก็เป็นฟิชแอนด์ชิพอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งมีรสชาติเป็นแบบวัยรุ่นไทยๆนะครับกับฟิชแอนด์ชิพรูทเบียร์ครับ